โดนย้อมไป
ปัญหาต่างๆเหล่านี้สามารถแก้ไขด้วยการจัดระบบให้ดี วางแผนการซื้อของล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์เสมอว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ต้องซื้อเครื่องปรุงอะไรบ้าง จดรายละเอียดรายการสิ่งต่างๆที่ต้องซื้อไว้ในกระดาษ หากเตรียมอาหารครั้งเดียวสำหรับกินได้สองมื้อก็ดี สิ่งสำคัญในการซื้อของคือการแบ่งประเภทสินค้าให้ดี ใช้เวลาสัก สิบห้า นาทีในการวางแผนก่อนออกไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต โดยอาจแบ่งประเภทดังนี้ รายการสิ่งของเช่น ขนมปัง อาหารแช่แข็ง อาหารกระป๋อง ผลไม้ กระดาษ บันทึกประจำวัน เครื่องทำความสะอาด เครื่องปรุงรส เครื่องดื่ม เนื้อปลา และผัก หากออกแบบได้ครอบคลุมแล้ว ควรทำสำรองเอาไว้สำหรับคราวต่อไปด้วย จดสิ่งที่ต้องการซื้อแยกตามประเภทสินค้า เช่น เครื่องครัว เครื่องปรุงรส เป็นต้น สอบถามสมาชิกในบ้านว่าใครต้องการอะไรบ้าง และให้จดบันทึกลงไป